แกงส้มผักกาดเขียวปี หน้าตาน่ารับทานไหมคะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครัวพี่ศิรินะคะ ก็จะพาเพื่อนๆเข้าครัวนะคะ มาทำเมนูแกงส้มผักกาดปี คือผักกาดหัวผักกาดเขียวนะ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ผักกาดเขียว ผักกาดเขียวปี นี่ เป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็วัตถุดิบที่เราใช้นะก็มีผักกาดเขียวปี มีปลา นี่นะคะเพื่อน ปลาทับทิมนะคะ น้ำตาลค่ะ เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมีส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งก็คือมะละกอค่ะ นี่เป็นมะละกอ มะละกอแก่ดิบ นี่ผักที่เราเก็บมาจากสวนบ้านเรานะคะ อันนี้เป็นเครื่องที่เอาไปตำเป็นเครื่องแกงนะคะ ก็มีพริกหอมกระเทียมกระชายข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ เนี่ยทั้งหมดที่เราจะต้องเอาไปโขลกตำรวมกันเป็นเครื่องแกงแกงส้มนะคะ ก็จะมีมะขามนะคะ นี่นะคะมะขามค่ะ เท่านี้นะคะ คือวัตถุดิบที่หมดที่เราต้องใช้ในวันนี้นะคะ เราก็มาดูวิธีการทำนะคะ อันนี้เราก็เอาน้ำต้มนะคะ น้ำต้มหัวตะไคร้นะคะ หัวตะไคร้กับข่านะคะ ต้มไว้แล้วเราก็เอาปลาลงไปต้มค่ะ พร้อมกับปลาร้านะคะ นางเอกก็คือเนี่ยทำน้ำปลาร้านะคะ ทำน้ำปลาร้าค่ะ เราก็จะปล่อยให้น้ำเนี่ยต้มเนื้อปลาไปนะคะ สักพักหนึ่งประมาณสิบนาทีนะคะ ค่ะเพื่อนๆ เครื่องแกงที่เอาไปปั่นแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปตำนะคะ นี่เราก็ทำเครื่องแกงอยู่นะคะ ใส่เนื้อปลาลงไป น้ำที่เราต้ม ปลาไว้ก็เดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่เนื้อปลาที่เราโขลกกับเครื่องแกงไว้นะคะ ละลายลงไป ละลายลงไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอให้เดือดแล้วก็ใส่ผักลงไปค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ คนไปให้เข้ากันกับน้ำแกงนะคะ ก็รอให้เดือดนะคะ เดี๋ยวเรามาตามชมนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็ใส่ผักลงไปนะคะ ใส่ไปแล้ว กาดเขียวปีนะคะ อร่อยค่ะ พอคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเราก็จะรอให้ น้ำแกงเดือดเนาะ ให้ผักมันสลดยุบตัวค่ะ ค่ะ หม้อแกงเราเราก็ใส่ปลาลงไปนะคะเพื่อนๆ ใส่ปลาลงไปตอนน้ำแกงเราเดือดๆนะคะ ปลาจะได้ไม่เหม็นคาวนะคะ แต่ปลาเนี่ยเราต้องไปล้างเกลือนะคะ เคล้าเกลือล้างเกลือให้สะอาดนะคะ ก็จะไม่ทำให้ปลามีกลิ่นนะคะ กดเนื้อปลาลงไป เออ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะปรุงรสนะคะ ใส่น้ำมะขาม น้ำมะขามนะคะ ใส่ไป ใส่กะปิลงไปหน่อยนะคะเพื่อนนะคะ ความนัวนะคะ เพิ่มความนัว เราก็ใส่น้ำตาลเพิ่มไปหน่อยนะคะเพื่อน นี่ค่ะ ใส่น้ำ ใส่น้ำปลา เราก็จะตามด้วยน้ำปลานะคะเพื่อน น้ำปลา ใส่ลงไป อ๋อ นี่ค่ะ น้ำปลาประมาณนี้นะคะเพื่อน ก็รอชิม ออกรสหวาน ไงคะเพื่อนๆ หน้าตาแกงส้มผักกาดเขียวปี หน้าตาน่ารับทานไหมคะ สีสันจัดจ้านมาก ก็ชิมให้ออกรสหวานนิดนึงนะคะ จะอร่อย ค่ะเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เมนูนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปของเราต่อไปนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ นี่นะคะ เมนูสำหรับวันนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แกงส้มผักกาดเขียวปีใส่ปลาทับทิมนะคะ เข้มข้นมากอร่อยด้วยนะคะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.